กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ เดี๋ยวนะผมขอปิดนี้ก่อนโอเคครับก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับเป็นรอบสอง โอเควันนี้เราก็จะมาบินเครื่องบินเหมือนเดิมครับเราก็ดูกันจะบินเครื่องบินอะไรดี ใบพัดดีไหม เครื่องบินนี้ เรียกไม่ถูกเลย หรือเครื่องบินเราจะซื้อเราก็ซื้อไม่ได้วะ แต่ลำใหญ่ๆแต่เราซื้อไม่ได้เรามีเงินแค่10,000ดูลำที่ต้องซื้อก่อนนี่ก็50,000นี่ก็20,000แต่เรามีแค่18,000นี่ก็ต้องรออีก2 ชั่วโมงโอเคเดี๋ยวเราขับเครื่องนี้แล้วกัน ใบพัดเนาะ ไปครับไปครับเร่งเครื่องไปแล้วโอเคโอเคโอเคมา แล้วก็ขึ้นบินขึ้นไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบชนเกือบชนปิดล้อก่อน โอเคครับบินข้ามภูเขาไปครับ ทางนี้ภูเขาเยอะ แต่เราต้องบินข้ามไม่ได้ก่อนเราจะไปที่สนามบิน11นะครับ สนามบิน11กับสนามบิน12จริงๆมันเป็นภารกิจ11กับสนาม11ภารกิจ12นะ ซึ่งผมชอบเรียกว่าสนามบินมากกว่า ก็ขอเรียกอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นไข้นิดหนึ่ง ไม่ใช่นิดหนึ่งหรอกอันนี้เป็นไข้ โอเคครับเราบินผ่านเรือบรรทุกเครื่องบินที่เป็นสนามบิน17นะครับ ผม ภารกิจ17นั่นแหละ แล้วก็บินไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวภาพมันแหลกๆยังไงไม่รู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะผมก็แหลกๆนะ แต่ขอบินให้ได้ผ่านมันจะมาแหลกๆตอนนี้อ่ะ โอเคโอ้ยแหลกอีกแล้วอ่ะ โอเคเราบินข้ามภูเขากันก่อนนะ มันลดระดับเองมันลดระดับเองสงสัยเครื่องยนต์ไม่พอลดระดับมันก็เลยสตอนะ โอเคนี่เราก็ต้องบินข้ามเขาลูกนี้เพื่อไปลงจอดสนามบิน นะ โอเค บินข้ามภูเขาไปแล้ว แต่เรายังไม่เห็นสนามบินเลยอะน่าจะอยู่อีกไกลมั้ง เขาบอกว่าไปทางโน้น แต่เราก็ยังไม่เห็นสนามบินอยู่ดี ใช่ไหมล่ะ มันใช่ไหมน่ะ เรามอง มันเป็นรันเวย์เล็กเหรอ มันเป็นรันเวย์คอนกรีตทุกคน เดี๋ยวนะ รันเวย์คอนกรีตใช่ไหม แต่มันเป็นรันเวย์เล็กด้วย ก็เป็นรันเวย์คอนกรีต เราต้องจอดใน เดี๋ยวนะ จอดตัวให้ตรงรันเวย์ก่อน ก็ลดความเร็วนิดนึง แต่ภาพแหลกๆไงไม่รู้อ่ะ เอาภาพแหลกเฉยอ่ะ แต่เราอัดมันไม่แหลกนะ แต่ทำไมตอนนี้มันแหลก แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ขอโทษด้วยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราลดความเร็วแล้วก็บินลง บินขึ้นนิดหน่อย แต่มันภาพแหลก เดี๋ยว ภาพแหลก เราอัดไม่ได้แหลกนะทุกคน คงขอโทษด้วยถ้ามันภาพแหลก โอเค แล้วก็ถึงที่หมายเรียบร้อย แล้วก็ภาพแหลกแล้วอ่ะ โอเค แล้วก็ลงคิงบี 200 นะ พอขับคิงบี 200 นะ แล้วเราก็ได้ 25,000 ใช่เปล่า น่าจะ 25,000 แหละ ตรงนี้ก็มีรถ ก็แค่นี้แหละครับ EP หน้าก็จะลองขับเครื่องบินใหญ่แล้วกัน ก็ขอไปแค่นี้นะครับ กดไลค์กดซับให้ด้วยครับ บ๊ายบายครับผม